สวัสดีค่ะแอมค่ะ และวันนี้แอมก็มาอยู่กับรถยนต์ Suzuki Carry นะคะ รถกระบะอเนกประสงค์เชิงพาณิชย์ของเราค่ะสำหรับ Carry นะคะ ก็สามารถดัดแปลงให้เข้ากับธุรกิจของคุณได้หลากหลายนะคะ หลายๆ คนคงจะชินภาพลักษณ์ของ Suzuki Carry Food Truck นะคะ ที่เขาใช้ในบทบาทของการขายของเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งธุรกิจที่นิยม และยังมียอดจองกันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือธุรกิจรถโรงแรมนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอมก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมรายละเอียดของการตกแต่ง Carry รถโรงแรมนะคะ ว่าเราใส่อะไรเข้าไปในรถ Carry ของเราบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของหลังคาอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวผ้าใบนะคะ ด้านบน ซึ่งผ้าใบเนี่ยก็สามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีราวกันตกให้รอบคันด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะมีในส่วนของบันไดนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์ได้นะคะ ว่าจะขึ้นด้านข้างหรือว่าขึ้นด้านหลังค่ะ อย่างที่สามนะคะ เรายังปูพื้นด้วยเหล็กลายนะคะ เพิ่มความสะอาดนะคะแล้วก็ป้องกันริ้วรอยให้กับรถของเราด้วยค่ะ และมาถึงอย่างที่สี่นะคะ เรามาดูที่นั่งด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของรถโรงแรมนี้นะคะ เรายังดีไซน์ในส่วนที่นั่งได้ด้วยนะคะ ที่นั่งเรามีมาให้ถึง เก้าถึงสิบสอง ที่นั่งเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังหุ้มเบาะให้ทุกที่นั่งด้วยค่ะ อย่างที่ห้านะคะ เรายังทำช่องเก็บของให้ลูกค้านะคะ เอาไว้เก็บของไม่ให้รกสายตาได้ด้วยนะคะ และอย่างที่หกนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟที่ให้ความส่องสว่างภายในห้องโดยสาร สอง จุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถโรงแรมนะคะ ที่เราประกอบขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ซึ่ง คันนี้เนี่ยถ้าใครมองอาจจะคิดว่าเฮ้ยต่อเติมแพงหรือเปล่านะคะ ราคาสูงหรือเปล่า จริง ๆ วันนี้แอมมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากนะคะ เพราะรถคันนี้ Suzuki Carry รถโรงแรมของเรานะคะ มากับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และพิเศษนะคะ ในส่วนของการประกอบธุรกิจเนาะไม่อยากใช้ต้นทุนเยอะนะคะ เราจัดโปรให้ที่ผ่อนเดือนละแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการเพิ่มเติมในส่วนของออปชันอื่นๆ อย่างเช่น ป้ายชื่อโรงแรม สติกเกอร์โรงแรมนะคะ หรือว่าต้องการจะติดแก๊สเพื่อลดต้นทุนทางธุรกิจนะคะ แอมก็สามารถจัดให้ได้ค่ะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะเซลล์อ๋อมแอ๋มขายรถมากกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย